Just like that.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ส้มนะคะ กับช่อง Somza Channel ค่ะ จาก toyotagnd ค่ะ วันนี้จะมาพบกันนะคะ ขอจัดชุดแต่งแบบเต็มๆนะคะ กับ Toyota Hilux Revo รุ่น Z Edition ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนค่ะ ว่าชุดแต่งที่ส้มจัดให้แบบชุดเต็มเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาดูชุดแต่งทางด้านหน้ากันบ้างค่ะ ด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นฝากระโปรงเคฟลาคาร์บอนค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสเกิร์ตนะคะ จะครอบกระจังหน้าทั้งหมดเลยค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์วาซูมาเอ็กค่ะ มาดูด้านต่อไปนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ สามารถเลือกลายได้ด้วยค่ะ แล้วมาในส่วนของนี่เลยค่ะ เคฟลาคาร์บอนนะคะ เป็นกระจกมองข้างค่ะ อ่า แล้วก็ยังมีสติกเกอร์นะคะ ของวาซูมาให้รอบคันเลยนะคะ นี่เขียนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างยาวไปถึงนี่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่เลย สปอยเลอร์ค่ะ เท่ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ทางด้านท้ายนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์ของวาซูมาเอ็กพัทด้วยค่ะ และพิเศษสุดนะคะ เจ้าตัวนี้ฝากระโปรงท้ายเคปลาคาร์บอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชุดแต่งที่เซลล์ส้มจัดให้ถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่าคะ ถ้าถูกใจมาฟังโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ พนักงานนะคะที่อายุงานเกิน สอง ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนโตโยต้านะคะ รับส่วนลดไปเลยสูงสุด สามหมื่น บาทค่ะ พนักงานในอมตะนิคมนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และก็ข้าราชการนะคะ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ เข้ามาในช่องทางของ YouTube Channel ได้นะคะ ในช่อง Somza Channel ค่ะ แล้วก็ติดตามเพจนะคะ ที่โตโยต้าป้ายแดงนะคะ เซลล์ส้มนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญนะคะ ครั้งหน้านะคะ ส้มจะพาไปดูชุดแต่งแบบไหนนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย